ตอนเย็นแก๊งอินดี้ก็ไปแอบซุ่มดูที่ห้องเก็บของ และก็เจออาจารย์เอกับน้ำหวาน ยืนกอดกันอยู่ด้วย นักศึกษาอินดี้ ตอน แลกเกรด
เป็นไรแกปวดขี้เหรอ
แก การที่คนเราหน้าตึงๆ หรือหน้าบึ้งหน้านิ่งเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าปวดขี้เสมอไปปะวะ
มันก็จริง แต่แกชอบปวดขี้ไง ก็เลยถาม
โอ๊ย ไม่ได้ปวดขี้ แต่กูเครียด
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เครียดเรื่องคะแนนสอบนะสิ โดยเฉพาะวิชาของอาจารย์เออะ เมื่อเช้าเพิ่งไปดูคะแนนมา เต็มเจ็ดสิบ ฉันได้สามสิบเอง
ฉันก็พอๆกับแกเลยอ่ะ เหลือสอบปลายภาคอีกแค่สามสิบคะแนนเอง
ก็เท่ากับว่าเราต้องทำคะแนนสอบปลายภาคให้ได้ยี่สิบคะแนน จากคะแนนเต็มสามสิบ เราถึงจะผ่านวิชานี้ ดูอันตรายมากเลยอะ วิชาเนี้ยยากสุดๆเลย
แต่แกก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะอิน ฉันว่านะ ฉันก็คงไม่ต่างจากแกหรอก ถ้าตกก็มีคนเรียนซ้ำเป็นเพื่อนนะ
เออ สบายใจขึ้นแล้ว ไม่ได้สิ เราต้องผ่านเว้ย อ้าวฟ้า ไปดูคะแนนมาหรือยัง ดูมาแล้ว ได้ประมาณสี่สิบเอง ก็ยังมากกว่าฉันตั้งเยอะ ทำข้อสอบนิดเดียวก็ผ่านแล้ว แต่ฉันสิ ต้องทำให้มากกว่าครึ่งอะถึงจะผ่าน อย่าไปเครียดเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แกก็ทำเต็มที่สิ ถึงฉันจะผ่าน เกรดก็ไม่ได้ดีเลยนะเว้ย มีคนที่ต้องเครียดกว่าเราอีก
ใครเหรอ
ก็โยกไง คนสวยๆที่อยู่อีกห้องอ่ะ คนนั้นน่ะคะแนนในยี่สิบสามเอง เขาต้องทำข้อสอบเต็มสามสิบ ต้องได้ยี่สิบเจ็ดนะถึงจะผ่าน ฉันว่าโอกาสผ่านนี่โคตรยากเลยแหละ คนนี้ว่ายากแล้วนะ อีกคนยากกว่าอีก
ยังจะมีอีกเหรอ ใครอ่ะ
น้ำหวาน ห้องเดียวกันกับโยกเลย คนนี้นะ ได้ยี่สิบเอง ต้องทำข้อสอบให้ได้เต็มถึงจะผ่าน งั้นพวกเราก็อย่าไปเครียดเลยเนาะ เราอ่ะมันแค่ชนกลุ่มน้อย แต่ก็ไม่ได้น้อยที่สุด พอมีหวัง เหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ก่อนสอบ เรามาติวกันเถอะ โยกคือหนึ่งในนักศึกษาที่คะแนนรวมน้อยที่สุดในชั้น สาเหตุที่คะแนนน้อยไม่ได้เป็นเพราะเธอไม่ตั้งใจเรียน แต่เป็นเพราะโยกต้องทำงานจ่ายค่าเทอมเอง ซึ่งปกติแล้วโยกก็สามารถทำงานได้โดยไม่กระทบกับเรื่องเรียน แต่เทอมนี้คุณพ่อของโยกประสบอุบัติเหตุ ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานหลายเดือน ทำให้ขาดรายได้ โยกจึงต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า เลยทำให้กระทบกับเรื่องเรียน ส่วนน้ำหวาน คะแนนน้อยเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียน เอาแต่เที่ยวผับดื่มเหล้าตอนกลางคืน ทำให้ตื่นเช้ามาเรียนไม่ไหว ขาดเรียนเป็นประจำ และยังขาดสอบเก็บคะแนนอีกด้วย วันนี้อาจารย์เอเรียกหยกเข้าพบที่ห้องพักครู เพราะว่าคะแนนรวมของหยกน้อยมาก สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ คือที่เรียกมันเนี่ย เพราะคะแนนของเธอน้อยมากจริงๆนะ แล้วก็ขาดสอบเก็บคะแนนด้วย เลยทำให้ขาดหายไปเยอะ แบบเนี้ยโอกาสผ่านก็ค่อนข้างน้อย เธอจะทำยังไง
หนูก็กังวลเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ หนูไม่อยากซ้ำชั้น เพราะอยากรีบเรียนรีบจบ จะได้รีบทำงานช่วยที่บ้าน
แต่โอกาสผ่านก็น้อยมากๆเลย
อาจารย์พอจะมีวิธีช่วยหนูได้ไหมคะ หยกกังวลมาก
อืม มันก็พอมีอยู่นะ เอางี้ วันอาทิตย์นี้ เธอไปตามที่อยู่นี้ เราต้องคุยกันนอกรอบ และห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ เพราะไม่งั้นคนอื่นก็จะต้องมาให้อาจารย์ช่วยอีก ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูอาจารย์ท่านอื่น มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ได้เลยค่ะ หยกรีบตอบรับทันที เมื่อถึงวันอาทิตย์ หยกก็ไปตามนัดของอาจารย์ สถานที่แห่งนั้นเป็นศาลาในสวนลึกลับตาคน แต่เมื่อคุยกับอาจารย์เอ หยกถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เพราะข้อเสนอของอาจารย์ที่จะทำให้เธอผ่านวิชานี้ ก็คือเธอต้องยอมนอนกับอาจารย์ เพื่อเป็นการแลกเกรด มิเช่นนั้น หยกจะต้องเรียนซ้ำวิชานี้ และจะเสียเวลาไปอีกหนึ่งเทอมหยกยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง และก็ตอบกลับไปอย่างไม่เกรงใจ หนูไม่ขอรับข้อเสนอค่ะ หนูก็รักศักดิ์ศรีของตัวเองเหมือนกัน จะให้มานอนกับผู้ชายเพื่อเรื่องแค่เนี้ย มันก็ทุเรศเกินไปค่ะ อ้อ อาจารย์ก็ควรจะมีความละอายบ้างนะคะ เป็นถึงครูบาอาจารย์ มีคนนับหน้าถือตา ไม่น่าจะบ้าตัณหาทำเรื่องแบบนี้เลย
น้อยไอ้บ้า กล้าเหิมเกริมกับฉันเหรอ
อาจารย์กำลังจะทำร้ายหยก หยุดนะคะ หนูไม่ได้มาคนเดียว มีผู้ปกครองของหนูมาด้วย เพียงแต่รออยู่ด้านนอก ถ้าไม่อยากให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรจะหยุดแค่นี้นะคะ หนูก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ได้นางเด็กปากดี ถ้าตกแล้วอย่ามาร้องไห้ทีหลังนะเว้ย
หยกรีบเดินหนีออกมา แท้ที่จริงแล้วเธอมาคนเดียว ที่พูดโกหกไปเมื่อกี้ก็เพื่อเอาตัวรอด ทางด้านอาจารย์เอรู้สึกหัวเสียมากที่โดนเด็กปฏิเสธ เพราะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
นางเด็กบ้า กล้ามากนะ ยังดีที่เด็กอีกคนมันเล่นด้วย อย่างว่าแหละ นางเด็กคนนั้นชอบเที่ยวกลางคืนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าไปมั่วมาแค่ไหน เรื่องนอนกับเราคงดูจิ๊บจิ๊บ
ก่อนหน้านั้นอาจารย์เอได้นัดน้ำหวานมาเจรจาเช่นเดียวกันกับโยก และน้ำหวานก็ตอบตกลง อะไรจะง่ายปานนั้น แก๊งอินดี้กำลังติวหนังสือเพื่อเตรียมสอบวันพรุ่งนี้ ทุกคนดูตั้งใจและเคร่งเครียดมากเลยทีเดียว
โอ๊ย เหนื่อย เบื่อ หิว เราอ่านกันมาทั้งวันแล้วอะรู้สึกตื้อไปหมดเลยเนี่ย
นั่นสิ มันเครียดนะเนี่ย ฉันว่าพวกเราอะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างดีไหม เอาดอกไม้ธูปเทียนไปบนศาลหน้ามหาลัยกันเถอะ
ก็อย่าไปเครียดสิ พวกเราอะเครียดเกินไป มามา มาร้องเพลงเต้นบ้าๆบอๆกัน
นี่มันดึกแล้ว เปิดเพลงก็รบกวนข้างห้องแย่สิ
ใครบอกจะเปิดเพลงล่ะ เราก็มาร้องเพลงแบบเบาๆ เต้นบ้าๆบอๆ ตามสไตล์ของพวกเราไง
ใช่ๆ เรามาร้องมั่วๆกัน เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนเลย อาแต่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 โอเปเโอเอโอเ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 อแต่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 ดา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 ตึ๊ด สนุกจังเลยดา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 บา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 
บ้าๆบอๆดีนะพวกเราอะบึดดุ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 ดเออเออเออดุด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 
เช้านี้นักศึกษาทุกคนต่างทำข้อสอบกันอย่างตั้งอกตั้งใจ อินดี้ทำข้อสอบไป ในใจก็อธิษฐานขอพรไปด้วย
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงช่วยลูกด้วยเถิด ผลบุญที่เคยทำไว้ ลูกขออาราธนามาให้หมดเลย มาช่วยลูกตอนนี้ด้วยเถิด สาธุ
สองอาทิตย์ผ่านไป คะแนนสอบวิชาอาจารย์เอออกแล้ว ทุกคนต่างรีบไปดูผลสอบที่ติดอยู่หน้าห้องคณะ
เย้ สอบผ่าน ถึงจะได้เกรดดี ก็ยังดีกว่า F วะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียเวลา
ฉันละอิน ช่วยดูให้หน่อย
ยายพิมพ์ แกก็เหมือนกัน ผ่านเว้ย ฟ้า แกก็ด้วย เย้ พวกเรานี่โคตรเก่งเลย
แก ดูดีๆสิ คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดกลับผ่านซะงั้น มันเป็นไปได้หรอที่จะสอบแล้วได้คะแนนเต็มอ่ะ เป็นไปได้สิ เสียงจากทางด้านหลังจนทุกคนต้องหันไปมอง ซึ่งก็เป็นเสียงของหยกนั่นเอง
อ้าวโยก เห็นคะแนนแล้วใช่ไหม เสียใจด้วยนะที่ไม่ผ่านน่ะ เธอก็อย่าท้อนะ สู้ๆนะ
ฉันไม่ได้เสียใจหรอก กลับภูมิใจในตัวเองมากกว่า ที่ไม่เอาตัวเข้าแลกกับเกรด เหมือนบางคนที่ทำตัวไร้ศีลธรรมทั้งคู่เลย เธอคงไม่ได้หมายถึงน้ำหวานใช่ไหม ไม่รู้สิ แต่ถ้าพวกเธออยากรู้ ก็ลองไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ชั้นสองของสนามบาสดูสิ ที่นั่นตอนเย็นๆน่ะไม่มีคนเลย เพราะสนามปิดปรับปรุง แต่มีใครก็ไม่รู้นะ แอบไปปล่อยเกรดกัน หยกทิ้งทวนให้พวกอินดี้อยากรู้ และแน่นอน เรื่องแบบนี้สาวๆของเราไม่พลาดแน่ ตอนเย็นแก๊งอินดี้ก็ไปแอบซุ่มดูที่ห้องเก็บของ และก็เจออาจารย์เอกับน้ำหวาน ยืนกอดกันอยู่ด้วย
น้ำหวานของครู ตัวหอมจัง เป็นไงบ้างกับคะแนน ครูเพิ่มคะแนนเก็บให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนคะแนนให้จาก F เป็น A ไปเลย
อาจารย์น่ะน่ารักจังเลยค่ะ
งั้นอาทิตย์นี้ไปเจอกันที่โรงแรมเดิมนะ ครูจะมีกระเป๋าให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
แก๊งอินดี้ตกใจมากกับสิ่งที่พบ แต่ก็ไม่ลืมที่จะอัดคลิปไว้ จากนั้นอินดี้ก็นำคลิปไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาดู จึงเกิดเรื่องราวใหญ่โต ทางมหาลัยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอาจารย์เอ และผลออกมามีความผิดจริง จึงดำเนินการไล่อาจารย์เอออก ส่วนน้ำหวานก็มีโทษทางมหาลัย คือให้พักการเรียนหนึ่งปี แต่น้ำหวานทนความอับอายไม่ไหว จึงลาออกจากมหาลัยไปเรียนที่อื่น
มามาพวกเรา ดื่มให้กับความสามารถ และก็การเป็นผู้ปราบปรามคนกระทำผิดคิดชั่วฮึ
พวกเราอ่ะมันเลิศที่สุดเลยอ่ะ สอบก็ผ่าน แถมได้จัดการพวกชอบแลกเกรดอีกด้วย
นั่นสิ อ่ะ อีกอย่าง พวกเราอ่ะยังสวยมากอีกด้วย
ใช่
ใช่แล้ว
ดื่ม
ดื่ม ทุกคน ถ้าอยากจะดูตอนใหม่แซ่บๆสนุกๆกับชีวิตวัยรุ่น ทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องเพศ ความรัก วัยวาวุ่นของนักศึกษาอินดี้ที่เป็นสาวแล้วอะนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe ให้อินดี้ด้วยนะจ๊ะ